กแล้วค่ะ
มาก็จะมาหาผม
ทางด้านมุมแดงบอกว่าใหม่ถอดด้ามนะครับ
อ่า
ใหม่แกะกล่องเลยครับ
น้ำเงินนี่ก็ใหม่เหมือนกันครับพี่น้อง
อ่าซุปเปอร์ไอ ทีมงานจ่าติ๊กอุบลนะครับ กับทีมงานของคุณจ่อยหนึ่งอุบลสิทธิ์เลิศชัย
ยกที่หนึ่งนะครับว่ากันที่สามยกนะนี่ซุปเปอร์ไอซุปเปอร์ไอสิทธิ์อินทรีดำน้ำเงินก็ยูเซฟสิทธิ์หนึ่งอุบลยูเซฟ ยู เอส เอ สมเพียรใจสุวรรณนะครับบนเวที
สามยกเท่านั้นครับออกอาวุธได้เลยครับเร่งเลยครับ
อ่า ไม่รอช้าไม่รอช้า
ครับยูเซฟยูเซฟครับ from ยู เอส เอ เดินต่อย จังหวะสองลงล่าง
โอ้ย
ต่อยหนึ่งสองเข้าไป
ใหม่รุ่นใหม่ รุ่นใหม่ด้วยกันทั้งคู่
บ้านของ ประธานาธิบดีโจไบเดน
แต่บอกเลยว่า
ก็มี
อาวุธของทั้งคู่ก็
สหรัฐอเมริกาก็
ต้องติดตาม
มวยเก่งๆเยอะนะครับมวยสากลระดับโลกครับ
ยกที่หนึ่งครับ ต้องดูต้องจับตาค่ะ ดูชมว่าจะมีช็อตเด็ดกันไหม ต้องจับตาครับคู่นี้
ดูครับแลกหมัดแลกเข่าแลกศอกนะครับ
โอ้ต่างคนต่างไม่กลัวแล้วครับ
ต่อยหนึ่งสองเข้าไป โจเซฟ
ใจดีนะนี่ใจดีนะนี่ หาก่อนค่ะ
ให้หาก่อนครับ
ทีมงานเหนื่อยทั้งคู่นะคะเจ้าถิ่นนี่ก็คือฝั่งแดงแล้วค่ะนี่
การกีฬาแห่งประเทศไทยจัดงานมวย
คู่ต่อไปฉลามขาวเพชรน้ำท็อปเตรียมพร้อมนะครับ
เขาก็จะหาผม คัดเลือกผู้ตัดสินให้
ครับผม
แล้วก็จงอางดำกับพยัคฆ์แสนล้าน
คนไหนไม่เคารพผมผมไม่ให้หรอก ไม่มีสิทธิ์ครับ
เพชรโคดำปอพพกินกับยอดเซียนจากติ๊กอุบลนะครับ
ไก่จองหองเลยหมูผมไม่รู้จัก แต่ตัดสินแค่มวยบัก
อ่าหลังจากฉลามขาวแล้วตัดเข้าสู่เทพเทวราชสันติราชเลยครับ
ดูแล
คร
แล้ว
ับ
ดูดูดูแล
ก็กอเกิลกับพลอย
ดูแลเขตนี้เนาะครับ
ครับ
รางวัลพิเศษแจ้งมา
ดูแล
ในศรีสะเกษ
ดูแลเขตนี้
หลังจากฉลามขาวแล้วตัดเข้าสู่คู่
อ๋อ ชุด
สำคัญเลยนะครับเทพเทวราชกับสันติราช
ชุดอีกชุดนี้ชุดน้ำไผ่ใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
ชุดน้ำไผ่กับชุดเดียวกันไหม
แล้วก็ตามด้วยกอเกิลสิงห์สำราญชัยกับพลอยฟาร์มโคหลวงอุบล
นำไปเขา
สองคู่ที่ว่ามานี้เก็บรางวัลพิเศษมาเลยครับ
เขาไม่ได้ตัดสินกีฬาใหญ่
อ๋อ
เออยี่สิบมีหน้านะบ่เจอกันแน่นอนละ
นี่แหละตัดสินกีฬาเวลา
รอบกลางเว้นน่ะไปป้าเตี้ยบุญทลีกรแล้วก็สินรอดเข้าไปหัน
ในสนามกลาง
เออนาทีว่าการอำเภอน้ำเยื่อนนั่นวันที่ยี่สิบนั่น
ถามว่ารู้จักกันไหมรู้จัก
มีรอบกลางเว้นรอบกลางคืนเลย เออสำหรับท่านสารวัตรโลเงินด้วยนะคะ นี่ก็ใบรายการนี่มีละ
เขายังบอกพี่เอ้ย
จะแจ้งให้ได้รับทราบว่าวันที่ยี่สิบนะคะรอบกลางคืนเราไปดูฟ้าอุทัยจะเจอกับขุนพันธ์
น่าจะพักได้แล้วเขาบอก
พญาพึ่งเจอกับเทียนงาม คมเพชร จะเจอกับชินจัง แล้วก็โปเกมอนจะเจอกับเทวราช
ครับ
รุ่งตะวันสกัดเพชร
อ่า
สันติราชเจอกับยอดมนุษย์ หมวดแทนจะเจอกับอรุณสวัสดิ์นี่คู่สำคัญสำคัญ
โอ
จัดเต็มจัดเต็มยี่สิบมีนาหน้าที่ว่าการอำเภอน้ำยืน
้ อ่างาน
ฉลองศาลหลักเมืองอำเภอน้ำยืน
เหมือนเดิมนะครับชอสัตบันครับ
ครับผม
ท่านสารวัตรโล่เงินนะครับ
เจอกันเจอกันพี่น้อง
เอาละครับมาดูครับ
ยกสองยกสองลาวชู
ทางด้านซุปเปอร์ไอกับยูเซฟ เอาละครับยืนปลายคางไว้วางเท้า
อ้าว ซุปเปอร์ไอยูเซฟ
นี่ ยูเซฟ นักสู้จาก ยู เอส เอ
ดูแล้วประสานใจบนเวทีนี่มาจากคนละที่คนละทางแน่นอนละอ่า
เอาละครับเดินขยับเข้าไปครับยูเซฟ
ยกสองครับ
เตะ ขวาเข้าไป ต่อยหนึ่งสอง
สามสามยกเท่านั้นนะตอนนี้ยกสองนะครับ
เอาละครับยูเซฟ
โอ้ฉันรักมวยไทยฉันรักมวยไทยนี่ บอกเลย
จับมาตี ศอกครับ
โอ้ย
ยูเซฟ
ได้ใจได้ใจละ แลกกันเลย
ต่อยขวายาวๆครับไอซุปเปอร์ไอ
รับแดงชอบแดงไทยนี่ก็ซุปเปอร์ไอ
เอาละครับ
ยูเอส เอ นี่ก็น้ำเงินยูเซฟ
ต่อยลำตัว หมัดกับแข้งแลกกัน
แลกแลก
เอาละครับ
แลกเลย
ซุปเปอร์ไอขยับ้
โอ ย
หรือการต่อยลำตัวต่อยหน้าต่อยหนึ่งโอ้ยโดน โดนเยอะเลยครับโดนหน้าโอ้แต่ว่ายังไม่หนักพอครับยูเซฟ
โอ้โอ้โอ้ อ่า
อ้าว เอาละครับยูเซฟนี่ต่อยไม่หยุดเลยครับ
เออทีมงานต่างลุกต่างไปต่างลุกต่างเชียร์ละ
เอาละครับเดินต่อย เตะ ยูเซฟสิทธิ์เด่นอุบล
โอ้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาทั้งคู่
เอาละครับซุปเปอร์ไอต่อยขวาต่อยอ้าวซุปเปอร์ไอแทง
เอ้
แข้งซ้าย
ย
ขวา
เอ้ย
หมัดกับเข่า
เอาเอา
หมัดกับเข่าแลกกันดู
พละกำลัง พละกำลัง
ต่อยขวาต่อย
เอ้ย อย่าเผลออย่าพลาด
ต่อยเข้าไป
อย่าเผลออย่าพลาด
ดูครับ
โอ้ใจเกินร้อยทั้งคู่
ยัดซ้ายต่อยวางศอก โอ้คู่นี้ใส่กันไม่มีหยุดครับ
โอ้ย
นะครับ
ไม่มีหยุดไม่มีหยุด
ต่อยขวาวางแข้งขวามาซุปเปอร์ไอ
โอ้ต้องชื่นชมคนประสานคู่มวยเลยนะเนี่ย
เอาละครับดูครับต่อย
แม่ เอ้ย
ต่อยดูเข่า ตีเข่าครับซุปเปอร์ไอ ซุปเปอร์ไอ ซุปเปอร์ไอเอาละครับ
ไปไปโอ้
หมัดกับเข่า
โอ้ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมทั้งคู่เลยเหลืออีกหนึ่งยกครับ
คู่ต่อไปฉลามขาวสอรวมพลังนะครับกับ
เรื่องนี้เรื่องกรรมการ
โอ
เพชรน้ำท่อ้ม
ยไฟ
ลูกวัง
อาจารย์
อักฉีดมาอีก
ตอง
เข้มภาค
แล้ว
ตามด้วยเทพเทวราชต่อสุภวัฒน์กับสันติราชที่เด็ดโลกกันนะครับ
ทีมนี้ตัดสิน ภาค ตะวันออกเราก็ได้ไปตัดสิน
มันรู้ว่าโคศกบ่มีเวลากินเลยอ่า
เพราะมันเป็นเรื่องปกติ
คุณหมอหญิงครับเสียเอ๋มันรู้ว่าโคศกบ่มีเวลากินเลย
นกไม่มีขนคนไม่มีเพื่อนไม่ได้ไปไกล
ขอบคุณนะครับ
เออ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ สำหรับ
คน
หมูมากลากไป
คนดีคนสวยมีน้ำใจด้วยนะครับ
มีน้ำใจมีน้ำใจทั้งคู่เลยนะคะ
ส่วนนี้
ไปไหนมาไหนนี่ เอฟ ซี ของฝั่งผู้บรรยายเออให้การสนับสนุนตลอดนะคะกำลังใจดีๆท่านรู้ว่าการทำงานเป็นยังไงนะ
เพราะว่า
ไม่ได้ไปนั่งร้านรู้นะโอ้เพื่อนดอกพี่น้องเลยรู้ที่สุดนี่ละขอบเวทีนี่ละมองกินสำหรับผู้เบา
น้อง ตอนแรกน้องๆก็อยากตัดสินบอกไม่ต้องห่วงเดี๋ยวใจเย็นก่อนเขาถามว่า
เอาละครับ อยากที่ทำการบ้านครับซุปเปอร์ไอ
งานระดับนี้เขาเอาเอาไหมใจเย็นเรียน
อ่าติวเข้มทั้งสองฝั่งครับนี่
คุณจอยหนึ่งอุบลขึ้นไป
ไหนที่จริงเขาเอาทีมเรามา
ติวเข้มแล้ว
ไม่ว่าจะมีเจ็คมีแจ็คมีลาฟาเอลอ่าติวเข้มเลยค่ะ
เพราะว่าคนที่เดินกับ ประธาน นายกสมาคมกีฬาของจังหวัด
อ่า
เพื่อนกันเรียนหนังสือด้วยกัน
ยกต่อไปจะเป็นยกสุดท้าย
เขาจะสั่งเจ้าหน้าที่ได้เลย คือ สั่งบอกว่าอย่าลืมอาจารย์จำนวนพูดเลยนะ พอการกีฬา
ยกสุดท้ายแล้วนะจ๊ะทีมงานทั้งสองฝั่งค่ะ
อยู่กรุงเทพสั่งว่าอย่าลืมพี่ฉันนะ
ทำดีแล้ว ใครจะดีกว่ากัน
ให้งานทำ
มาดูครับ
มา
เด็กๆก็ไม่กล้า เพราะเขาเป็นใหญ่
ยกสุดท้ายครับ แดงก็ซุปเปอร์ไอเซต เป็นสีดำน้ำเงินยูเซฟ เซตหนึ่งอุบลยกสุดท้ายค่ะ โอ้ยบอกเลยว่า นี่คู่นี้นี่ เจ้าว่า ต้องมีต้องมีโปรโมเตอร์หลายคนจะจะจะ อีกแน่นอนคู่นี้เนี่ยเออเอาเลยครับซุปเปอร์ไอครับยูเซฟครับ ให้มันได้ใจเลยครับให้มันได้ใจ แลกกันเลยครับ
เอาละครับหมัดของยูเซฟแข้งของ
อ่า
ซุปเปอร์ไอครับ
ยกสุดท้ายแล้ว ใครจะดีกว่าใครครับ ถือว่าฟิตซ้อมกันมาดีทั้งคู่นะนี่ไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์ไอซ์หรือว่ายูเซฟเนี่ย ขอบคุณครูอินครับใจในวันนี้และทีมงานด้วยนะครับ ผู้ประสานงานประสานร่วมเรา ยกสุดท้ายครับ เออซุปเปอร์ไอซ์ยู ยูเซฟ จัดไป จัดไป เวลาที่เหลือ จัดไป เอาเลย อะไรก็เกิดขึ้นได้ นี่ โอ้ยใส่กันตั้งแต่ยก ยกที่หนึ่งยันยกสุดท้ายเลยนะคู่นี้นะ ชื่นชมหัวจิตหัวใจทีมงานทั้งคู่ด้วย โอ้ สุดท้ายโยเซฟ โอ้โห อยู่กับทีมงานจ่าติ๊กแล้วค่ะ อยู่สักสำลิดแหละน้ำเงินก็เด็กอุบลพร้อมด้วยทีมงาน สุดท้าย ยกสุดท้าย อ่ะ ใจดีใจดีทั้งคู่ ใจดีทั้งคู่ ช่วงท้ายแล้วปลายยกสุดท้ายแล้ว นี่ปลายยกสุดท้ายแล้ว ซุปเปอร์ไอยูเซฟ จบค่ะ
เอาละครับรอผลสักครู่ครับ
โอ้ รอผลรอผลพี่น้อง ไม่รู้ใครเป็นใครนะงานนี้
ใบแรกจากธนรงค์ใจตรงครับตามด้วยสำราญโสธรพุทธสกุลแล้วก็ใบที่สาม
ทำดีทั้งคู่ชื่นชมทีมงานทั้งคู่ กระบวนที่การ
คำตอบสุดท้ายครับ
ซูเปอร์ โอ้ ซุปเปอร์ไอซิดอินซีดำเอาให้กำลังใจกับยูเซฟทำดีแล้วทำดีแล้วครับเอา